Would you forgive? Would you forgive?
รถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ตัว Facelift ด้วยค่ะ เลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นกับ C200 Coupe AMG เป็นตัว Facelift ด้วยนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินสุดสวยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีแดงสุดสปอร์ตอีกด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ 2 ล้านกว่าบาทคุณก็ขับ C Coupe ตัวใหม่ล่าสุดได้แล้วไปดูกันดีกว่าค่ะ วันนี้พามาดู C Coupe อีกหนึ่งคันค่ะ กับรถเข้าใหม่ของเรา และคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 กับ C200 Coupe AMG เป็นตัว Facelift ด้วยค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะสำหรับรถปี 2019 คันนี้นั่นก็คือเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc Turbo แปลว่าเขาจะประหยัดน้ำมันมากกว่าตัว C200 Coupe ก่อนหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูความสวยของเขาดีกว่านะคะ เฉดสีคันนี้เลยค่ะ จะเป็นสี silver สีบรอนซ์สี signature ของเบนซ์เลยนะคะ เป็นสีที่มีความหรูหราแล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากเลยค่ะ ไล่ตั้งแต่ด้านหน้าของเขาตัว facelift เขาก็จะมีความสวยสะดุดตามากยิ่งขึ้นนะคะ ไล่ตั้งแต่กระจังหน้า diamond grille คันนี้ลองสังเกตดีๆว่าเราเสริมหล่อให้นะคะ เป็นดาวกระจกและตัวแถบตรงกลางก็จะเป็นสีดำค่ะ เขาจะทำให้ตัวกระจังหน้าเด่นขึ้นใช่ไหมคะ และไม่ใช่ตัวสีดำแค่แถบตรงกลางนี้นะคะ เขาจะมาในส่วนของตัวรับกับหลังคาด้านบนได้ด้วยค่ะ เป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวาทั้งสองฝั่งก็จะเป็นสีดำเช่นกัน ตัวล้อของเขาก็จะเป็นมีสีดำด้วยค่ะทำให้รถคันนี้มีมิติมากๆ ขอไล่ด้านหน้าต่ออีกสักนิดนึงนะคะ กันชนด้านล่างก็เป็นแบบใหม่ค่ะ มีช่องดักลมที่มีขนาดใหญ่ ไฟหน้าคันนี้เป็น multi-beam แล้วนะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะล่าสุดเลยค่ะ ลองสังเกตตัวโคมไฟด้านในจะมีความสวยมากๆเลยนะคะ มีตัวไฟด้านในนะคะ เป็นโคมเล็กมาให้ 2 โคม แล้วก็โคมใหญ่อีก 1 โคมค่ะ เป็น 3 โคมแบบนี้เลยนะคะ สวยเด่นมากๆ มี daylight อยู่ด้านในเรียบร้อยแล้วค่ะ และมาดูด้านข้างตัวล้อเลยค่ะ อย่างที่บอกไว้ว่าล้อคันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสีแบบ two-tone เป็นสีดำด้านในนะคะ ด้านนอกจะเป็นสีโครเมียม และลองสังเกตไหมคะว่าตัวล้อของเขานะคะ จะเป็นลายเดียวกับ C C43 Coupe ตัว AMG Complete Car เลยค่ะ มาด้วยกันถึง 19 นิ้วเลยค่ะ สวยเต็มซุ้มล้อ พอดีกับตัวรถมากเลยนะคะสำหรับ C200 Coupe นะคะ จะเป็นรถแบบ 2 ประตู ด้านในจะเป็น2บวก2ที่นั่งค่ะ คือสามารถนั่งด้านหน้าได้ 2 ที่ ด้านหลังได้อีก 2 ที่ ตัวกระจกก็จะเป็นแบบ frameless นะคะ จะมีแค่คู่หน้าเท่านั้น ประตูสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบ Keyless Go Package และตัวหลังคาแน่นอนว่ารถคูเป้เขาก็จะมีความ slope ตามแบบฉบับของตัวรถสปอร์ตทำให้รถรุ่นนี้นะคะ เขามีเสน่ห์มากเลยค่ะ ต่อที่ด้านท้ายเลยนะคะ ไฟท้ายของ C Coupe ค่ะ เอกลักษณ์ก็จะเป็นแบบยาวแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ตัว Facelift นะคะ เขาจะเป็น LED ดีไซน์แบบใหม่ค่ะ ชื่อรุ่น C200 อยู่ด้านล่าง และ diffuser ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นของ AMG ปลายท่อคู่ค่ะ คันนี้สามารถเปิดด้วยการเตะเข้าไปแบบนี้นะคะ เวลาที่เราช้อปปิ้งถือของเยอะๆนะคะ เราสามารถเอาของใส่เข้าไปได้แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องหากุญแจในกระเป๋าให้วุ่นวายเลยนะคะ แถมปิดง่ายๆ ด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้อย่างที่บอกไว้นะคะ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่แล้วค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาดอยู่ที่ 1,500 ซีซีเทอร์โบนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆรุ่นนี้ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า แต่คันนี้นะคะได้ EQ Boost นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของตัวแรงม้าอีก 14 แรงม้าเลยค่ะ ใช้ในการออกตัวคันนี้ถือว่าพุ่งมากเลยทีเดียวนะคะ ได้เกียร์ 9 สปีดอีกด้วยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา ราคาโดนใจต้องคันนี้เลยนะคะ พามาดูด้านในนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะสีแดงค่ะ เบาะรถสปอร์ตแบบนี้นะคะ ยิ่งเป็นสีแดงยิ่งทำให้รถนะคะ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ไล่ตั้งแต่ตัวเบาะเลยนะคะ จะเป็นทรงสปอร์ต bucket seat ปีกเบาะเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเอาไว้โอบรัดตัวผู้โดยสารขนาดนั่งขับขี่นั่นเองค่ะ ด้านในนะคะคันนี้เป็นปี 2019 จะเป็นตัว facelift ก็คือข้างในเขาจะเป็นแบบใหม่หมดเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าจอเป็นดีไซน์ใหม่ลองสังเกตดูถ้าคุณลูกค้าดูไลฟ์เก่าๆนะคะ หน้าจอจะเป็นขนาดเล็กตัวนี้จะเป็นแบบยาวนะคะ แล้วก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะ เป็นจอสีด้วยค่ะ เราสามารถตั้งค่าการใช้งานนะคะ โดยปุ่ม controller หรือว่าจะใช้ touchpad ก็ได้นะคะ หน้าจอตรงนี้จะตั้งค่าตัวรถได้ดูเรดิโอดู navigation นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆของตัว Mercedes-Benz ได้ด้วยนะคะ ด้านในค่ะเขาจะมีตัวพอร์ตให้เสียบนะคะ อยู่ที่กล่องด้านล่างนี้ค่ะ จะเป็นตัว USB 2 พอร์ตแล้วก็ SD card ให้อีก 1 พอร์ตเลยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบทรงกลมด้านหน้ามีถึง 5 ช่องเลยค่ะ และปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ 2 โซนเลยนะคะ คอนโซลของเขาก็ยังแซมความหรูหราเป็นลายไม้สีดำเข้มค่ะ Black Ash Wood นะคะ รับกับตัว trim อลูมิเนียมด้านหน้าลงตัวมาก และพวงมาลัยอย่างที่บอกไว้ว่าตัว facelift แล้วก็รุ่นใหม่นะคะ ดูที่พวงมาลัยเลยค่ะ ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะ ตรงกลางจะเป็นตัวอลูมิเนียม แล้วก็เป็นแบบท้ายตัดพวงมาลัยเขาจะมีขนาดเล็กลงนะคะทำให้กระชับในการขับขี่ และ C-Class นะคะ ขับนุ่มขับสนุกแล้วก็การออกตัวแรงแล้วก็ดีมากๆแดชบอร์ดคนขับเป็นแบบดิจิตอลด้วยค่ะ แต่ว่าเขามีตัวอนาล็อกนะคะ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนการตั้งค่าของตัวแดชบอร์ดได้ ปรับได้ 3 แบบเลยนะคะ และแน่นอนอยู่แล้วว่าคันนี้จะเป็นเครื่องเสียง Burmester ด้วยค่ะ เป็นเครื่องเสียงระดับ high-end เลยทีเดียวค่ะ มีหลังคาแก้วที่เราเปิดไว้นะคะ เราสามารถเปิดในส่วนของตัวหลังคาได้ รับลมชิลๆแบบนี้เลยค่ะ มีโหมด Dynamic Select ด้วยนะคะ ปรับรูปแบบการขับขี่ มีตัวช่วยจอด Parking Pilot ด้วยค่ะ แล้วก็มีตัว Belt Feeder ด้านหน้าออปชันก็จัดเต็ม เดี๋ยวตุนพาไปดูด้านหลังนะคะ ว่าจะพอนั่งได้สะดวกสบายแบบไหนกันบ้างค่ะ ด้านหลังนี้นะคะจะถูก fix มาเลยค่ะว่าสามารถนั่งได้อีก 2 ที่เท่านั้นนะคะ แต่คุณผู้ชายก็สามารถนั่งได้นะคะ ลองสังเกตดูว่าพื้นที่ headroom นะคะ ก็ยังพอมีพื้นที่เหลืออยู่ค่ะ ถ้าเรานั่งแบบเอนแบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้เลยค่ะ แถมถ้าเราเปิดหลังคาแก้วนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าตรงนี้เป็นอีก trick เลยค่ะ ที่จะทำให้ห้องผู้โดยสารนะคะ เขาจะดูโปร่งโอ่งโถงแล้วก็ไม่อึดอัด ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะสีแดงโทนเดียวกับด้านหน้า ด้านหลังนะมีลำโพงอีก 4 ตัวเลยนะคะ ใครที่ชอบขับรถไปเปิดฟังเพลงสนุกสนุกไปอ่ะรุ่น Burmester เนี่ยเสียงดีมากๆเลยค่ะ มีช่องแอร์แยกมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังปรับระดับแรงลมได้ค่ะ แล้วก็วางแก้วน้ำสบายๆแบบนี้ หรือว่าใครนะคะมีลูกเล็กนะคะ สามารถเอาตัว ISOFIX มาเชื่อมต่อกับตัวเบาะด้านหลังนี้ได้ค่ะ คันนี้นะคะนอกจากใช้แบบเป็นรถสปอร์ตแล้วนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ ใช้คนเดียวใช้เป็นคู่หรือใช้เป็นแบบครอบครัวขนาดเริ่มต้น ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ขอสรุปเลยค่ะสำหรับ C200 Coupe AMG ตัว Facelift คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมเพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาที่สุดประหยัดแล้วก็โดนใจมากๆเพียงแค่2,700,000กับอีก 90,000 บาท คันนี้ยังมีwarranty ถึงสิ้นปี 2022 เลยนะคะ รุ่นใหม่ไมล์น้อยขนาดนี้แถมได้ตัว Facelift อีกต้องรีบแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนซ์เคที่ได้จบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ